โอเค เราจัดบูธชุดใหม่เสร็จแล้วนะ นี่ อันนี้ก็เอาชุดใหม่มาใส่หุ่นแล้วก็ตั้งโชว์ เอ้ย หวังว่าเด็กๆจะชอบชุดคอลเลกชันใหม่นะ มาซื้อกันเยอะๆนะเด็กๆ เฮ้ย เหนื่อยจริงๆเลย ขอนั่งแป๊บ ขอนั่งแป๊บที่ประจำ เป็นช่วงเวลาแห่งการอู้ที่ดีจริงๆนะ ในขณะที่เราอยู่คนเดียวแบบนี้ เมื่อมองออกไปด้านนอกแสนไกล ไม่เห็นอะไรเลย นอกจากกระจกเป็นฝ้า <laughs> โอ้ย ช่วงนี้เราชักจะมาคนแรกบ่อยเกินไปแล้วนะ เอ๊ะ ยังไงล่ะเนี่ย ฉันตื่นเช้าอะไรขนาดนี้ ทำไมไม่มีใครอยู่เยอะอะ คนหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นใช่คนหรือเปล่าอะ หรือว่าหุ่น เสียงใครเนี่ย นี่ คนหรือเปล่าไง อะ นี่ใช่คนเปล่า เฮ้ย ถามงี้ก็ต้องใช่สิ อ้าว ใครเนี่ย ฮะ ไหนดูหน้าหน่อยสิ ไอ้ ชาววักลี ชาววักลี นี่นะ เพิ่งเข้ามาวันแรกอ่ะ เพิ่งเข้ามาวันแรกเลย ก็เลยไม่เห็นเจอใครก็นึกว่านี่เป็นหุ่นนะ ไม่รู้จัก โธ่เอ้ย หนูเพิ่งมาวันแรกเหรอ อ่ะใช่ใช่ใช่แล้วเพิ่งมาวันแรกเลย เฮ้ย นึกว่าจะไม่เจอคนซะแล้วนะ ทำไมไม่มีคนแหละที่นี่ฮะ เจ๊งเหรอ เฮ้ย ยังไม่ได้เจ๊ง ใจเย็นๆ ยังไม่ได้เจ๊งนะ โอ้เยอะแล้ว แล้วทำไมไม่เห็นมีคนเลยอ่ะ นี่นะ เพราะว่ามันยังเช้าอยู่ไงจ๊ะ ก็เลยยังไม่มีคน อ๋อเยอะ แล้วหนูมาไงล่ะเนี่ยฮะ ปั่นจักรยานมาไง ปั่นจักรยานมาด้วย โอ้ มาเองเลยนะ ใช่ใช่ คุณปะปีไม่ว่างไง ปะปีไม่ว่าง ใช่ ปะปีไม่ว่าง แต่ว่าตอนนี้นะ ชักจะหิวนมแล้ว ขอกินนมได้หรือเปล่าแล้วมีนมไหม โอ้ย มีสิ มี นี่ มาทางนี้เลยทางนี้ โอ้ย วันนี้ได้เจอรู้จักเด็กใหม่ด้วย แหม ต้องมีการรับน้องหรือเปล่านะ แล้วน้องคืออะไรอะไม่รู้จักอ่ะ อ๋อเหรอ <laughs> ไม่รู้จักอีก โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราจะดูแลอย่างดีเลยนะ <laughs> โอ้ย ถ้าจะบอกว่าจะดูแลอย่างดีก็ยินดีก็ขอบใจมากเลยนะ <laughs> โอเค โอเค แหม น้องน่ารักจังเลยเนี่ย ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไร ชื่อวาวาจ้า โอ้ ชื่อวาวาเหรอ เอ้ย ชื่อน่ารัก นี่ เดี๋ยวพี่จะพาไปทำกิจกรรมข้างในนี้นะ และแน่นอนว่าเราเป็นน้องใหม่ใช่ไหม นี่พี่จะพาไปแยกบ้านอยู่แล้วกันนะช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้เด็กๆที่มาที่ TwilightDaycare ก็จะเยอะหน่อยนะ ช่วงปลายปี แล้วก็เห็นว่าน่าจะมีตัวเชื้อโควิดชนิดใหม่เนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็อยู่แบบว่าห่างๆกันหน่อยก็ดีเนาะ นี่เดี๋ยวจะพาไปแยกบ้านอยู่นะ แต่ตอนนี้ อีฉันทำอะไรเนี่ย <laughs> อ๋อเมื่อกี้ให้ปลูกต้นไม้ไง ใช่ใช่เมื่อกี้ให้ปลูกต้นไม้เออแล้วทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นอะเป็นอะไร ไหนดูสิอ้าวก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ทำไมอะทำไมทำหน้างั้น วาวาปวกอึ๋งอ่ะเอ้าวาวา วาวาอยากเข้าห้องน้ำเหรอ จ้าแง้วจ้าอยากเข้าห้องน้ำแง้ววาวาอยากเข้าห้องน้ำมากเลยตอนนี้เงอโอเคโอเคไปห้องน้ำกัน ไปห้องน้ำกันนะวาวานะ <laughs> ใจเย็นๆนะ เออฮึบไว้ก่อนนะอย่าปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยออกมาตอนนี้นะฮึบไว้ฮึบฮึบ โอเคอึบฮึบอยู่อึบเจอแล้วอ๋อเสร็จแล้วเหรอโอเคไปเดี๋ยวพาวาวาไปเช็คร่างกายซะหน่อยนะเพิ่งมาวันแรกนะยังไม่ได้รับการตรวจเลยใช่ไหม ตรวจอะไรอ่ะต้องตรวจอะไรด้วยเหรอ โอ้ยต้องตรวจสินี่ต้องตรวจความปลอดภัยนะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนที่อยู่ที่นี่นะจ๊ะก็ต้องตรวจนิดนึง น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ โอเคดีสุขภาพแข็งแรงปั่นจักรยานมาเองได้ขนาดนี้ <laughs> ก็ใช่นะชี่ โอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราไปเข้าคลาสเรียนประจำวันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวพอเรียนเสร็จแล้วเนี่ยช่วงเรียนเสร็จเนี่ยก็จะพาไปอยู่บ้านนะจ๊ะเดี๋ยวพี่ก็จะซื้อบ้านอยู่ให้นะ โอ้ยดีจังเลยนี่เป็นโวยการที่แบบว่าคิดตังค์เพิ่มหรือเปล่า ไม่ ป๊าป๊าไม่ค่อยมีตังค์นะโอเคโอเคไม่ได้คิดตังค์เพิ่มมาเรียนก่อนดีกว่านะโอเควันนี้ภาษาอังกฤษนะเรา ได้เวลาแล้ว ได้เวลาอะไรอะเวลาวาดรูป ไม่เอาอ่ะไม่อยากวาดรูปอ่ะ ไม่อยากวาดรูปแล้วอยากทำอะไรล่ะไหนดูสิ ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เป็นอะไรตรงไหนนะโอ้ยแต่ว่ารู้สึกไม่ค่อยดีอยู่อ่ะ นะจริงๆโอ้ โอ้ใช่จริงด้วยเหมือนจะตัวร้อนๆนะเนี่ยนี่ห้องพยาบาลอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะเดี๋ยวไปกินยาซะหน่อยนะนี่ ไหนขอดูอาการอีกทีสิ โอ้ดูเหมือนว่า จะตัวร้อนๆนิดหน่อยนะเป็นเพราะว่าปั่นจักรยานมาเจออากาศหนาวๆมาสินะเนี่ยทำให้ไม่สบายได้นะเนี่ยแต่เมื่อกี้เช็คก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรตรงไหนนี่นา โถ กินยาก่อนกินยาก่อน เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวนะ เฮ้ยโอเค โอ้ยรู้สึกปวดท้องด้วยอ่ะตอนนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเราหิวข้าวก็ได้นะ เมื่อเช้าก็กินเมื่อกี้กินไปแค่นมเองนะ นั่นชี โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะได้ไปบ้านง่ะเฮ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวนี่เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะแล้วพาไปบ้านเลย โอเคโอเค โอ้ยเป็นไง ข้าวที่นี่อร่อยไหม ก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ป๊าป๊าทำอร่อยกว่าอีก โอ้โหป๊าป๊าทำอร่อยกว่าด้วยนะป๊าป๊าดีใจแย่เลยแบบนี้ ได้ยินอย่างนี้นะ แน่นอนป๊าป๊าที่หนึ่งป๊าป๊าเยี่ยมยอดเลยนะ จริงๆนะ โอเคป๊าป๊าเยี่ยมยอดเลย <laughs> เอออ่ะกินนมก่อนแล้วกินนม จะได้ไปบ้านหรือยังอ่ะ นี่ไงนี่ไงกำลังพาไปกำลังพาไป เออใจเย็นๆสิแหมวัยรุ่นใจร้อนจริงๆเลย มาเดี๋ยวจะเลือกบ้านให้ก่อนนะ นี่นั่งรอ นั่งรอแป๊บหนึ่งนะ โอเค นั่งรอแป๊บหนึ่งนะ นี่นั่งรอในรถแป๊บหนึ่งโอเค เดี๋ยวเลือกบ้านให้ อยู่แถวไหนดีนะโอ้อยู่ตรงนี้น่าจะดีนะเนี่ย นะ เอาบ้านแบบไหนดี โอ้บ้านต้นไม้ดีไหม1,000 5,000เซลล์พอดี เอ๊ะ แต่อันนี้ก็น่ารักดีบ้านเนี้ย 2,500เอาบ้านนี้ดีกว่า น่ารักจังบ้านนี้ นี่เป็นบ้านธีมคุณแม่มดซะด้วย น้องจะชอบไหมเอ่ยฮัลโหลฮัลโหลตื่นเร็วตื่นเร็วเอออะอะไรอ่ะ อุ้ย นี่เราอยู่ที่ไหนกันหนอ อู้ นี่นะเราอยู่ในบ้านกันค่ะ แต่ว่านี่เป็นบ้านธีมคุณแม่มดนะอู้ อู้จริงเหรอ อู้ บ้านธีมคุณแม่มดเหรอ ว้าวสุดยอดไปเลย นี่เห็นปะมีหมวก แม่มดอยู่ตรงนี้ด้วยพอดีเลย แต่ว่าอันดับแรกนะ เราเข้ามาบ้านแล้วก็ต้องล้างตัวทำความสะอาดนะ แน่นอนว่าเราก็จะพาวาวาไปอาบน้ำกัน อาบน้ำโหย นี่ไงเนี่ยอาบน้ำเนี่ยอ่างอาบน้ำ โอ้ยลื่นอ่ะ โอ้ยระวังหน่อยชีโอ้ยพื้นมันลื่นพื้นมันลื่น อาบน้ำอาบน้ำอุ้ยบ้านสวยมากเลยนะเนี่ย ใช่ไหมบ้านสวยมากเลย นี่มีเตาผิงด้วยนะ มีเตาผิงด้วย โอ้ยแต่ว่าชักง่วงแง้วอ่ะ ง่วงแล้วเหรอ โอเค ได้เดี๋ยวพาไปหาห้องนอนนะ พาไปหาห้องนอน นี่เจอแล้วเจอแล้วนอนตรงนี้นะ โอเคแล้วพี่จะไปไหนเหรอโอ้ก็น่าจะไปนั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละนะอ่ะเรานอนเถอะนะ อ่ะนอนนอนโอเคได้ เดี๋ยวชงนมไว้รอน้องตื่นดีกว่า ตื่นแล้วน่าจะหิวเลยแหละนะเนี่ยดูจากทรงแล้ว <laughs> น้องวาวานี่ก็น่ารักดีนะ โอ้นี่หน้าบ้าน ว้าเป็นบ้านธีมแม่มดนะ ถึงจะไม่ค่อยเข้ากับที่เทศกาลคริสต์มาสก็เหอะแต่แบบบ้านน่ารักอะ <laughs> เอ้าตื่นแล้วเหรอใช่ตื่นแล้วเอ้าตื่นแล้วทำไมไม่เรียกล่ะจ๊ะ อ๋อก็ไม่เห็นพี่อยู่แถวนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะอ๋อแหมพี่อยู่ข้างล่าง อ่ะกินนมก่อนแล้วตื่นแล้วโอเค แล้วเป็นยังไงอาการตัวร้อนเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างหายปวดท้องไหม ก็ดีขึ้นนะ ก็รู้สึกดีขึ้นแล้วเหมือนกัน โอเคใช้ได้เลย <coughs> นี่ เล่นของเล่นกันไหมหรือว่าอยากกินแซนด์วิชไหมอยากเล่นของเล่นค่ะโอ้อยากเล่นของเล่นโอเคโอเค มันเอาไว้ต่อบล็อกแบบนี้หรอ ใช่แล้วจ้ามันเอาไว้ต่อบล็อกไง puzzle นะมันเป็นเกมปริศนานะเนี่ยโอ้ชุดยอดเลยสนุกมากเลย แต่ว่าตอนนี้นะเราได้เวลาแล้วแหละนะได้เวลาอะไรหรอได้เวลาไปเช็คหนูไงไปเช็คอะไรอีกอ่ะนี่แล้วพี่ก็จะพอถ้าเราเช็คได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะให้นี่ด้วยนะนี่พี่ก็จะให้ช็อกโกแลต milk แก้วนี้เลยจริงเหรอ ดีจังโอเคไปก็ได้ ตรงนี้โอเค ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีไข้นะ ใช้ได้เลยเก่งมาก ตามสัญญานะพี่จะให้ช็อกโกแลตแก้วนี้กินเลย ว้า อร่อยไหม อร่อยมากเลย ฮิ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 อร่อยอร่อย โอเค นี่เดี๋ยวพี่ก็จะพาขึ้นไปนี่ด้วยนะไปเที่ยวตรงนี้ ไปเที่ยวตรงไหนอ๋อตรงนี้แถวนี้มีอะไรให้เที่ยวอ่ะ แคมป์บาร์บีคิวอะนะโอ้ชุดยอดอันนี้อร่อยมากเลยมันคืออะไรเหรอมันเป็นพายค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเรากลับไปกิน ข้าวที่บ้านกันดีกว่านะที่บ้านของเราน่ะ โอ้ดีเยยดีเยยอยากกลับไปกินที่บ้านเงี้ยว ตื่นตื่นตื่นไฟเขียวพอดีไปเลย นี่เห็นไหมจะถึงบ้านแล้วเห็นบ้านเราไหม เห็นแล้วเยวเยวหน่อยหิวข้าวแล้ว โอ้โหหิวข้าวแล้วนะโอเค ได้เลยจอดรถหน้าบ้าน มากินข้าวกัน กินข้าวกันดีกว่า เป็นไง อ่ะฮะ อร่อย อร่อยเย้ยเดี๋ยวขอนมด้วยนะได้เลยค่ะนมด้วยนะ นี่ สุดยอด เยี่ยมยอดอิ่มอร่อยนะ อิ่มแล้วอิ่มแล้ว เดี๋ยวหนูก็หาอะไรเล่นไปนะพี่ขอนั่งพักหน่อยเหนื่อยเหนื่อย งั้นเหรอก็ได้ โอ้ตุ๊กตาน่ารักจังเลย หนูตั้งชื่อให้มันไหม ตั้งชื่อหรอ คิดไม่ออกเลยอ่ะชื่ออะไรดี ชื่อ บ่าวแยวกังนะ บาวอ๋อบาวที่แปลว่าสีน้ำตาลหรือเปล่าใช่เย้โอ้พี่ฉลาดจังเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ <laughs> นี่ตุ๊กตาหมีชื่อบาวเย่เย่เย่ แป๊วแป๊ว แป๊วแป๊ว แล้วตอนนี้หนูอยากได้อะไรอีกไหมฮึพี่จะได้หาให้ตอนนี้ยังอ่ะนะตอนนี้ยังเลยโอเคได้เลยได้เลย นี่เมื่อไหร่ป๊าป๊าจะมารับกันนะ อยากเจอป๊าป๊าแล้วอ่ะโอ้ป๊าป๊าหนูเดี๋ยวก็น่าจะมาแล้วล่ะมั้งจริงเหรอ โอเค ได้เลยป๊าป๊ารีบมานะ ดูเหมือนว่าน่าจะใกล้เวลาที่ป๊าป๊าของน้องวาวามาแล้วนะตามที่แจ้งไว้โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวให้น้องวาวาดีกว่า เป็นอะไรเฮ้อวาวา วาวาอยากอาบน้ำด้วยอ่ะอยากอาบน้ำเหรอได้เลยได้เลยมาลงอ่างเลยนะนี่บอกว่าเดี๋ยวดูเหมือนว่าคุณพ่อกำลังจะมาแล้วล่ะนะจริงเหรอคะ จริงจ้านี่เดี๋ยวคุณพ่อน่าจะมาจอดรับหน้าบ้านพอดีนะโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวเก็บของแล้วก็เดี๋ยวรอคุณป๊าป๊ามารับกันนะ เย้ดีจังเลยป๊าป๊าจะมาแล้ว <laughs> ดีใจจัง เยี่ยมไปเลยเห็นไหมมาเดี๋ยวพี่พายืนรอป๊าป๊าตรงหน้าบ้านเลยนะตุ๊กตาหมีตัวนี้นะพี่ก็จะยกให้เลย ว้าวชุดยอดเลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ไม่เป็นไรค่ะยินดีไว้เจอกันใหม่นะวาวา ไว้เจอกันใหม่ค่ะ